อาณาจักรโยนกเชียงแสนเป็นอาณาจักรโบราณที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ภาคเหนือของประเทศไทย แม้ข้อมูลเกี่ยวกับสงครามในยุคแรกเริ่มของโยนกจะค่อนข้างจำกัด และส่วนใหญ่มาจากตำนาน แต่ก็สามารถสรุปถึงสงครามและสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกี่ยวข้องได้ดังนี้ สงครามในสมัยโยนกนาคพันธุ์โยนกนครชัยบุรีราชธานีศรีช้างแสน อาณาจักรโยนกก่อนการล่มสลาย สงครามกับขอม ในพงศาวดารโยนกระบุถึงศึกสงครามระหว่างขอมและไทยโยนก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งกับอาณาจักรขอมเขมรโบราณที่มีอิทธิพลในแถบนี้ นอกจากนี้การที่พ่อขุนบางกลางท่าวและพ่อขุนผาเมืองร่วมกันขับไล่ขอมจากสุโขทัยในปีพุทธศักราช 1800 ก็อาจสะท้อนถึงความพยายามของกลุ่มคนไทยในการสลัดอิทธิพลขอม ซึ่งอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนในแคว้นโยนกด้วย การรุกรานของมองโกลประมาณปีพุทธศักราช 1790-1800 มีการรุกรานของกองทัพมองโกลของจักรพรรดิกุบไลข่าน ซึ่งเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อาณาจักรโยนกเชียงแสนเสื่อมสลายเร็วขึ้น เนื่องจากก่อให้เกิดการขาดแคลนเสบียงอาหาร การบาดเจ็บล้มตายจากสงคราม จนนำไปสู่การอพยพประชากร หลังจากอาณาจักรโยนกล่มสลาย และการสถาปนาเมืองเชียงแสนในฐานะส่วนหนึ่งของล้านนา
หลังจากที่เมืองโยนกนครล่มสลายตามตำนาน ปลาไหลเผือก หรืออาจด้วยเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ซึ่งสอดคล้องกับการค้นพบว่าเวียงหนองหล่มตั้งอยู่บนรอยเลื่อนที่มีพลัง อาณาจักรล้านนาภายใต้การนำของพญามังรายได้ก่อตั้งขึ้น และเมืองเชียงแสนก็ถูกสถาปนาขึ้นใหม่ โดยพญาแสนภูหลานของพญามังราย ในปีพุทธศักราช 1871 เพื่อเป็นเมืองป้องกันศึกทางเหนือและควบคุมเมืองในเขตล้านนาตอนบน ทำให้บทบาทของเชียงแสนเปลี่ยนไปอยู่ในฐานะเมืองสำคัญภายใต้อาณาจักรล้านนา ดังนั้นสงครามที่เกิดขึ้นในยุคต่อมาของเชียงแสนมักจะเกี่ยวข้องกับอาณาจักรล้านนาดังเช่น สงครามระหว่างล้านนากับพะเยา ในช่วงที่พญาแสนผูสถาปนาเมืองเชียงแสนนั้น มีความกังวลในอำนาจของเมืองพะเยาที่กำลังแผ่ขยายขึ้นมา จนกระทั่งพญาผายู พ.ศ. 1888-1910 ทรงผนวกเมืองพะเยาเข้ามาอยู่ในอำนาจของล้านนาได้สำเร็จ สงครามระหว่างล้านนากับสุโขทัยต่ออยุธยาในสมัยพระยาติโลกราช พ.ศ. 1985-2030 มีสงครามสำคัญกับสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแห่งอาณาจักรอยุธยา ซึ่งก่อนหน้านี้คืออาณาจักรสุโขทัย ซึ่งเป็นช่วงที่เชียงแสนกลายเป็นเมืองในความควบคุมของเชียงใหม่แล้ว
สงครามกับพม่าตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2101 ล้านนาก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของพม่า และเมืองเชียงแสนก็กลายเป็นมณฑลหนึ่งของพม่า ซึ่งในเวลาต่อมาสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พ.ศ.
2347 ทางสยามได้ยกทัพไปชิงเมืองเชียงแสนจากพม่า ซึ่งเรียกว่าสงครามเชียงแสนในปีพุทธศักราช 2347 โดยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถและพระเจ้ากาวิละแห่งล้านนา ร่วมกันขับไล่พม่าและยึดเชียงแสนคืนมาได้ โดยสรุปแล้ว สงครามในสมัยอาณาจักรโยนกเชียงแสน ในความหมายที่แท้จริงของอาณาจักรโยนกก่อนการล่มสลาย มีข้อมูลค่อนข้างน้อย และเน้นไปที่ความขัดแย้งกับขอม และผลกระทบจากการรุกรานของมองโกล ส่วนสงครามที่เกี่ยวข้องกับเชียงแสนในยุคหลังๆ นั้นมักจะเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์สงครามของอาณาจักรล้านนา และการต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจระหว่างพม่ากับสยาม